รายงานสภาพอากาศประจำวันกับจิงโจ้ วันนี้วันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ประเทศไทยยังคงได้รับมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนนะครับทำให้หลายพื้นที่ในประเทศเราเนี่ยมีอากาศที่เย็นและหนาวมาก โดยเฉพาะกับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทั้งยอดดอยและยอดภูมีอากาศที่เย็นถึงหนาวจัดรวมถึงมีลมแรงด้วยนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 28 องศาเซลเซียส ประชาชนควรดูแลสุขภาพให้มากนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวสุดๆ และต้องระวังเรื่องของอัคคีภัยให้มากเลยนะครับ เนื่องจากลมแรงอากาศก็แห้งด้วย ส่วนที่ภาคกลางรวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก มีทั้งอากาศเย็นในตอนเช้า อากาศเย็นทั่วไปแล้วก็มีลมแรงนะครับ โดยรวมแล้วอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียสถึง 20 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 องศาถึง 30 องศาเซลเซียส ภายในเวลาวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้นะครับ ภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากเช่นเดิม เนื่องจากภาคใต้เราได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรง และมีหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้มีฝนตกหนักและฝนตกมากหลายพื้นที่เลยนะครับ ในพื้นที่สีเหลืองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ได้แก่นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง และสตูล และรวมถึงภูเก็ตด้วยนะครับ และพื้นที่สีแดงที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีฝนตกหนักมาก ได้แก่พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส มาดูเรื่องของคลื่นลมกันนะครับ ในระหว่างวันที่ 21-23 พฤศจิกายนนี้นะครับ มาดูที่อ่าวไทยก่อน คลื่นลมสูงถึง 2-3 เมตร ส่วนทางฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2 เมตร แต่ถ้าห่างไปจากฝั่งก็จะมี 2-3 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าถึง 3 เมตร ชาวเรือก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ และก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 21-23 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ ขอให้ประชาชนทางภาคใต้เนี่ยให้ระวังเรื่องอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และรวมถึงฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มนะครับ และประชาชนทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยต้องระวังเรื่องของคลื่นเข้าซัดหาฝั่งด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บป่วยจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้รอดพ้นจากวิกฤตน้ำท่วมนี้ด้วยนะครับ